สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอครูพิศนะคะในโครงการ Study from Home นะคะของเรียนสุรักษ์นะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูนะคะในวิชาคณิตศาสตร์นะคะชั้นป สอง นะคะ นักเรียนพร้อมไหมยังคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะในเรื่องจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน ค่ะ จำนวนนับหมายถึงอะไรก็คือจำนวนนับคือจำนวนเต็มบวกนะคะที่มีค่ามากกว่าศูนย์นะคะที่เรารู้จักกันนะคะ จำนวนนับประกอบด้วยนะคะตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะจน และสิบนะคะ นับต่อไปเรื่อยๆนะคะจะเพิ่มขึ้นทีละจำนวน จำนวนเท่าๆกันนะคะจนทำให้เกิดเป็นจำนวนต่างๆขึ้นมานะคะ จนไม่มีที่สิ้นสุดนะคะถือหรือที่เราเรียกให้เรียก ง่ายๆว่าเริ่มจากเราไม่มีอะไรเลยนะคะ หรือศูนย์นะคะ แล้วเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นสองนะคะเป็นสาม จนไม่มีที่สิ้นสุดเดี๋ยวครูยกอย่างให้ดูนะคะครูยกอย่างให้ยันดูนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบสองนะคะมีหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะคะ คุณครูให้นักเรียนรู้จักแค่สามหลักก่อนนะคะ สองอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับสอง หกอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับหกสิบ หนึ่งอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยนะคะมีทั้งเลขไทยเลขอาราบิกนะคะเดี๋ยวสังเกตนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะคะ เป็นเลขสามหลักนะคะ เลขสองอยู่ด้านขวามือสุดของเราคือหลักหน่วยนะคะมีค่าเท่ากับสอง ถัดมาทางด้านซ้ายมือนะคะ หลักสิบนะคะหกอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับหกสิบนะคะถัดไปค่ะทางด้านซ้ายมืออีกหนึ่งหลักนะคะคือหลักร้อยนะคะหนึ่งอยู่หลักร้อยนะคะมีค่ากับหนึ่งร้อยนะคะ อ่าเราจะมาดูนะคะ สอง หลักหน่วยมีค่าเป็นสองนะคะ หกในหลักสิบมีค่าเป็นหกสิบ หนึ่งในหลักร้อยมีค่าเป็นหนึ่งร้อยนะคะ เรามาอ่านโจทย์นี้ได้ว่ายังไง หนึ่งร้อยหกสิบสองเห็นไหมคะเวลาเราเขียนนะคะหรือว่าอ่านเนี้ยเราจะอ่านจากหลักที่มากที่สุดนะคะ ไปหาหลักที่น้อยที่สุดเรามาดูว่าหลักร้อยนี่คืออะไรคือหนึ่งร้อยไหมเราเขียนคำว่าหนึ่งร้อยไว้ก่อนนะคะ หลักถัดไปคือหลักสิบหกสิบเราเขียนคำว่าหกสิบลงไป หลักหน่วยก็คือสองนะคะเราก็เขียนคำว่าสองอ่านรวมกันแล้วเท่ากับ อ่านรวมกันแล้วนะคะอ่านว่า หนึ่งร้อยหกสิบสอง
ได้
ตัวอย่างที่สองค่ะ แปดร้อยเก้าสิบหก หกอยู่ในหลักหน่วยนะคะมีค่าเท่ากับหก หลักถัดไปค่ะ เลขเก้านะคะเก้าอยู่หลักสิบมีค่าเป็นเก้าสิบ หลักถัดไปค่ะแปดอยู่หลักร้อยมีค่าเท่ากับแปดร้อย นะคะเรามาดูนะคะเห็นไหมหกอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับหก เก้าอยู่หลักสิบมีค่าเป็นเก้าสิบ แปดอยู่หลักร้อยมีค่าเท่ากับแปดร้อย นะคะเราก็ นำมาเขียนได้ว่านะคะ แปดร้อยเก้าสิบหกเหมือนเดิมนะคะเราก็เริ่มจากหลักที่มากก่อนนะคะหลักร้อยก็มีค่าแปดร้อยเราเขียนคำว่าแปดร้อยลงไป นะคะหลักสิบมีค่าเก้าสิบเราอ่านว่าเก้าสิบนะคะหลักหน่วยเรามีค่ากับหกเราอ่านว่าหก ฉะนั้นอ่านรวมกันได้ว่าแปดร้อยเก้าสิบหกไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียนสามารถทำได้ใช่ไหมคะ อ่าคุณครูมีแบบฝึกหัดให้เรียนทำนะคะ อ่ามีทั้งหมดสิบข้อด้วยกันนะคะจับเป็นเลขสามหลักหมดเลย อ่านักเรียนสามารถอ่าเดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างให้เรียนดูนะคะว่าทำยังไง ห้าร้อยเจ็ดสิบหกนะคะเลขอาราบิกเราก็เขียนเลขไทยด้วยนะคะห้าร้อยเจ็ดสิบหก แล้วแยกออกมานะคะตามค่าประจำหลักของจำนวนนี้เลยนะคะหกอยู่ในหลักหน่วยก็เท่ากับหก หลักสิบ เจ็ดอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบ หลักร้อยนะคะห้าอยู่หลักร้อยมีค่าเท่ากับห้าร้อย เราอ่านได้ว่าข้อนี้นะคะก็คือห้าร้อยเจ็ดสิบหกได้เรียนรู้แล้วนะคะนักเรียนกลับไปทบทวนและทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ